สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์พลุแตกนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านประธานกรรมการสมาคมไหว้เจ้าแห่งประเทศไทยนะครับท่าน สหวัฒน์หรือเรารู้จักกันดีว่าเฮียวัฒน์คลองสาม
ครับผม
นะครับสวัสดีครับเฮียวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อเฮียวัฒน์นี่
ครับผม
เป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ
ครับ
แล้วก็ดูแลสมาคมไหว้เจ้าอยู่ครับ แต่วันนี้ครับเราไม่ได้คุยเรื่องการไหว้เจ้าแต่จะมาคุยเรื่องลูกสาวของเฮียวัฒน์
คุยเรื่องอะไรครับ อ๋อลูกสาวผม
ที่ ได้ตำแหน่งรางวัลมิสซูเปอร์เวิลด์นะครับผู้หญิงสวยที่สุดในโลกมา
น้องปะการัง
เป็นไงฮะรู้สึกไงครับที่ลูกสาวได้ตำแหน่งนี้มา
โอ้มันไม่แปลกหรอกครับผม
ครับผม
นะฮะลูกสาวผมก็เป็นคนที่สวยอยู่แล้วผมดูแลมาดีนะฮะการที่จะได้ตำแหน่งแบบนี้ผมว่ามันก็เหมาะสมกับลูกสาวมันไม่ใช่เรื่องแปลกเรียกผมมาคุยเท่านี้แหละครับผมจะได้กลับ
ครับ แล้วเรื่องการแต่งตัวอะไรเห็นบอกว่าดูแลละเอียดมาก
โอ้ต้องละเอียดนิดนึงครับเพราะว่าผมเป็นคนที่รักลูกสาวมาก
ลูกสาว ยังไงครับ อืม
นะครับแล้วก็มีลูกสาวคนเดียวด้วย
เห็นบอกว่าดูแลใกล้ชิดมาก
ฮะ
มีบริการทั้งหมด
สี่สิบห้าสิบคนละครับ
โอ
นี่เฉพาะในบ้านนะฮะ
้ ฮะ
นอกบ้านเรายังไม่ได้นับครับผมนะเฉพาะในบ้านลูกสาวผมคือต้องอยู่ในความดูแลของผมตลอดเวลา
โอ้โห ไปเรียนก็ตามไป
ก็ไปเรียนก็คืออยู่ในสายตาของบริการ นะฮะต้องต้องดูแลตลอดเวลา
อ๋อ เห็นบอกบางทีไปดูหนังนี่เหมาโรงเลยเหรอฮะ
เหมาฮะต้องเหมาโอ้โหบริการเยอะครับผม
โอ้โห
นะฮะก็
อาบน้ำอาบน้ำทำไงครับ
ก็บริการจะต้องดูแลไม่ให้ไม่ให้คลาดสายตา
เข้าไปในห้องน้ำเหรอฮะ
ต้องเข้าฮะไม่งั้นคลาดสายตาครับ
โอ้ ดีดีดีนะครับผมนะฮะฮะมิสซูเปอร์เวิลด์นี่นะครับผม
ครับผม มิสเวอร์ครับผม
โอ้โหต้องดีใจด้วยจริงๆเลยนะครับผม เอ๊ะเสียงเสียง
เอ๊ะเหมือนโทรศัพท์ผมจะเข้านะ
ใครฮะเสียงเสียงดังมากเลยฮะ
อ๋อก็ไม่รู้นะ
ข้ามข้ามข้ามครับ
ครับผม ฮัลโหล ฮะ ว่าไงนะ คุณหนูเป็นอะไร เฮ้ยคุณหนูโดนประตูหนีบอ่ะ นี่แกดูแลกันยังไงวะฮะ อะไรนะนี่แกยังไม่รู้อีกเหรอฮะว่าโทษมันคืออะไรอ่ะ ใครที่ทำให้ลูกฉันเจ็บแล้วก็มันผู้นั้นย่อมไม่มีชีวิตอยู่มันต้องตาย จัดการมันซะ อะอะไรนะ คนที่ทำเป็นใครนะ ฉันเหรอ
สวัสดีครับ
นาย นาย ทำไมโดนแค่สามดอกอะ
คน คนมันมีอะไรก็ตายตามไม่หลับอ่ะเนอะ ทำมาเยอะหลายเรื่อง